ม่ซุ้มข่เนาะใหม่ซุ้มผมมีพี่น้องคนเมืองใต้เขหลยผูัาเสียสารเขาไอเกาะเซียวก็ดังเสียงขัะเนาะวันมาในเกาตกนอยู่วันที่ส่าเอ็ดสอเดินปีซอยส่าเอเน็นมาหบทบยาเขาใจจอมนรายการตึกซ่วนปกด่นคนเมืองไต้เนี่ย่ะเนาะในคำขึ้นในก,ก็ไรว่ามาลึกเปดเอ็ดนึ่งะเนาะมื่อเดียวก็มีอยู่สิบมองครึ่งเดียวขะเนาะสิบมองครึงในตึกกว่าดังน,นอกสีป,ปอกมาข่ะเนาะ ยังเว่าการเจรจาการซื้อเครือขานั้นนําว่ากลางวันกลางคืนเขาดูไร่วนปลาตรามันตัดสีเนี่การเมืองนั้นมันเป็นตอนตากล้นเขากุกเกาะขันเนาะอ่าเขาอยู่ในเมืองเขตในเมืองไทยในเมืองไต้กาหลีในเมืองมานก็อยาการเมืองในนั้นมันดูไร้วนป้าตามันขันเนาะวันเมื่อไหนมันจะหนังพี่น้องมานเขาก้นเมืองมานเขาวันการสารคัดรื้ลลำเป็ดเจ้าอานาอำนาจเขาขันเนาะต่อสู้ก็จู้เจือกูลอง ອ່ານັງ <iesen> ຫ <com selection variables> ືເຕິດຸປລໍາແປລາຈວະນາອຳນາດເຂົານັ້ນໃນເຂົາເຈົ້າເຂົາກໍຄັດໄສຕອນຕາຄືເຂົາຕອນຕາເມືອງເຂົາຕອນຕາສຸນະສປຽນເຂົາຄະນາປໍມາຕຍຕາຍຫາຂໍດຸລຕໍ່ສູ້ຕອຕາສປນເຮົອຕາເົອນົມນກນ່ປາປີຮງປີດນປກ พอห่าขามาตัวอย่างไรเนี่ยเ่า,าวขาอะไรมาหันลายหมลยูลายจุ่มได้ก็เปิรนคอนแห้งกันพร้อมกันหักกันจ่อยกันแถมกันครับเนาะอ่ามันเจ้านางมันเจ้านางพี่น้อ,นนง,นนง,นองย่างเขาวันเมื่อไหนเปิรนอ่อนกันเอาก้นมันก้นเนนนมื่อมาในกลางใจตั้งนมตั้งลายเสียอันเปลีนซึกพี่น้องย่างเขามาตีเคปีเขียนอยู่พีจีเอฟเปิร์นชามหมูสามจุม่มเปิรนโฮมพร้อมกันเสียเลย ตอนตาวผมลมมันก like like ้นออกมาในกลางสายกันเนาะเพิ่นได้ลุกขึ้นมาต่อสู้ก้อยกว่าตับซึกใต้เอาขาหมังจุ่มซ้ำจุ่มอวยอ้ยกอกแก๊กเขาได้กอดีก็ผมใครว่านะเนาะเพราะจุ่มได้กอกแก๊กสีเกาะนี่ใครว่าในคันเนาะพ่อขามาด้วยในอ้อนเอาเพิ่นมาตึกขึ้นจึกคือเขาก้นเมืองก็เลยป่ายก้นเมืองก่อนเลยผัดวันยันเฮิรนผัดปียันนนองกันเนาะคำพองก็เลยซุ่มเฮิรนเย่คำพองก็เลยซุ่มรัวกวอยคำพองก็เลยซุ่มอาศากไสใจซ้ำว่าเหตุการณ์ดับวันเมืองการดับเจ้าคืนเนี่ย เอาหมากกองลูกใหญ่ลูกหลวงยื้อขึ้นจื้อคือเจ้าเก่าเอาหมากกองลูกใหญ่ลูกหลวงยื้อขึ้นเฮือนเย่คนเมืองเขาขาดสำอากวนเมืองอ่าคนกวนเมืองนักการแหล่งเขามาอยู่จิมจ้หมอ่าเอาเงินเอาข้ามเนมากกินเนืเอาจื้อคือเขาขาดชายเตี้ยนนี่ปนเปื้อนเตี้ยนต่างเปือนในสมัยให้การตัดจื้คือการตะวันเมืองในอันนั้นคนเมืองเขาขาดหลีกตื่นเยอะย้อนไปจากนั้นแหละกลางวันก็ยาวกลางคืนก็ลีค่ะเนาะ ม go, country, them, ือเหลือแต่ก็เพิ่มมาตัวในเมืองไทยในก็เลยว่าลึกเยี่ยวขนาดเพราะถึงสิบเอ็ดมองเยี่ยวขนาดนะก้อยก็ว่าขาวติดกว่าตั้งหนักเสียตอนตัดลองพ่อมือในเจอซาเขาในเจอเครื่องในทะเลกว่าเลยปีเลยเนาะโอ้ยก้อยเสียสมาในขนาดมื่อคำว่าก็ขาขาดกว่าเลยทั้งสนกับย่างคำในก็ขึ้นกว่าเลยกตั้งไม่ลิมมือพุกมากก็หยุ่มยามว่าตีเลยกว่าแทงต่างตีต่างๆอยู่ในขนาดมันเปลี่ยนข้าวยำเตียนเขาขาดตีจำใจกันมันเปลี่ยนข้าวยำเตียนเขาขาดหลีปองใจว่าเผอเหตุการตัวันเมืองเผอเหตุการตัดเจอคือเผอ้กกเนนมืองิลธ ภายซ้ําเปลี่ยนแหลนคนเมืองเฮาภายซ้ําเต็กเต็งคนเมืองเฮาภายซ้ําโฮมกวนต่างวานต่างเมืองเสเลปี้กินคือเฮาขึ้นในนั้นวันเมื่อนายขาวยุ่มยามาคนเมืองตาวค่ะตีหูปางตาเล้งอันเตวาวะคันขายุ่มมาคนซื้อข้าวขาดน้องสองอันอยู่ใน้นีในนาีเนังกรและอยู่ในปังตึกเนังกสเาเตมทัันยาวาวันเมื่อนายอันว่าโอยลีโอยลีนั่นมันโอยลีตอนตาซาเามันเป็นโอยลีโฮมกินมันเป็นโอยลีมติกเตียง มันปิ่นมันเป็นหอยหลีอันมาเปกินเฮาค่อยย้อนบ่จั่งนั้นแลกานว่าหอยหลีนั้นเฮารู้และเป็นหอยหลีกันเมืองตอเมืองอ่ำสิว่ากะปองเอาเปิ้นอ่ำฮู้นอนไปอ่ฮู้ตีอู่ี่กินี่นเอามาเป็นตกอมาเป็นยหลีกมันังที่คกขึ้นกนในเฮือนเฮาน่เนาะย้อนนันแลกนในเมืองตค่ะผู้ฮักตื้อาราเขาปางตึกในมันเตมอเย็นลงง่ายๆมันเต็สิกว่าแทงข้าวยาวย้อนนันแล ย้อนบปเช่นัอะไรพวกคนเมืองใต้เฮาปันแฮีงเออตับสิข้อลายปันแฮีงเออตับสิข้อเขียวเออปันแฮีงเออจุ่มหนังจุ่มในเนี่ยห่อมใจสางเสปันแฮีงตุ้งมือหลายก็เฮาขาดเดี๋ยต่างแฮีงตู่แฮีงเออเฮาขาดเดี๋ยแรเฮงใจหลายๆก็เฮาขาดเดี๋ยมีเอ็นแฮีงแก่แข็งไรย้อนบปเช่นัอะไรพอขาเฮามาตดยลองพอมโ่มกันในเมืองหลวงเมืองมานเขาขนอกพี่น้องมานเขา อันก้นเมืองเขามันในกลางใจนับหเหมือนโฮเซียนก็มันวันเมือนนั่นแหละอันเป็นพี่น้องมันเขาอยู่ในเมืองไทยนั่นอันลูกตีเมืองเกาะเสยส่งเงินจ่อยแถมมือตาก้นออกในกลางใจเลยสังตาก้นอันไรลูเนื้อใช้ใจใจกว่าในปางในกลางใจเลยสังงนี่เขาจ่อยแถมกันหูปากหูหิ้งเสียนปองมันขะหนออ่าพอมาด้วยอันพี่น้องมันเขาอยู่ในเมืองกัมพูอ๋เมือง เมืองเตาลีเมืองเกาลีใต้อันนั้นก็จอยมาหลายหลายหิงเซียนกันเนาะยามก่อนในเมืองเก่าปานก็จอยมาทั้งนำทั้งหลายจอยจอยมือปันกวนในเมืองเขาคั่นเนาะสมว่าเพิ่นได้ต่อสู้ติดเตะว่าก่อยกะว่าเฮาค้าสําเร็จตึกกันข่าวยามได้เป็นข่าวยามดีเตะๆสังตับสึกใต้2อันมอป่องใส่กันเซเลจอยกันแถมกันในวันมื้อใดๆเปื้อน้ําจังมาจิ่มซอมเฮาเปื้อน้ําจังมาเปื้อน้ําจังมาสอส่วนยาเก่าเฮาให้เฮาผิดกันคั่นเนาะ ย้อนเวอร์จินันเลยว่านเหมือนไน้ได้กอันเปิลไม่ใจหน่าน้าเปิลไม่ใจโกของเสียวขึ้นจึงได้ตับซึกจึงได้ยิงใหญ่สิเลยปุกเอาชื่อคือไตกนเมืองไตเอากูเจ้าคือตื่นขึ้นมาสิเลผู้การเมืองเหตุการเมืองเหตุการจึงคือเหตุการวันเมืองเะไรสิเลเปิลยาเปินเกาหนังคือเตรียมอยู่ไรนั่นก็วันเหมือนไอ้นีหมากกองได้เปินจ่อยมาเต็มตีแยาวค่ะตอนดาบเปิลขะหนะตอนดาบเปิลอํอวางเงินเหมือนเจ้าหน้าแอร์เี่ผีๆเขาได้เขาเจ้าเลไมาเต็มตีเต็มทนแลวค่ะ ก้อยกะว่าอําซื่อตาติแก่เขตบ้านเมืองอําซื่อตาตกเขตือคือเฮายามพ้องอันื่อคือเฮาค่ะเดฮ้อนมใอยู่ในเขาเจ้าซ้ําเอาซึกเขาเจ้าอันอําฮู้อีหนออีเนเออเฮาเขาอําฮู้ลองฮู้ต่างเสเออได้คําบนิ๊กเตียงเสโทนาซึกอยู่ซนันได้ตึกขึ้นเนือือคือเจ้ากนั้นเขาอย่ามว่าในซึกในปฏิมาถึงได้ตับซึกงดขาก็เใจเรียกมองใข้อมตนต่างคือวนเมืองเจ้าเก่าอยู่ ขาอยู่มยำลึกๆจังไหนเขาเนาะในใจเขาเจ้าก็ให้ดเลยก็ตื่นเต้นมีอะใจหักเจือคือใจหักวันเมื่อกนั้นตื่นเต็มมีล้วนอกหมาพูใจเขาเจ้าอ่ะในของเสียวขึ้นจึงใต้ข้าก so ็หักเน,น,น so र, on, life, so ื้อเลือดเจือคืนวันนั้นก็อ่ำเตี่ยมอ่ำย่ออ่ำย้อมเพลในกัมพาลุ่มฟ้าลงในเขาหักเอาหัวใจแยกมันมีเผลมันมีเมืองไรเฮ็ดไรเหมือนหนังเขาเจ้าเขาเนาะประนเมืองเปื้นปื้นมีเงินเหลือกินเหลือสองสามแสนสี่ห้าแสนเงินมันเอ่อตี่ยชุดในห้าแสนเงินมันเปื้นมีเงินเหลือกิน ในของเซลขึ้นจึงดาวเขาซ้ำเงินเหลือนมีเงินเหลือนอําป้วนลายหมื่นเงินมานก้อยอําถึงแสนขนาดต่อหนึ่งเหือนอ่าพวกเป็นเงินไทยก็อําป้วนสีปาก่าปากก้อยต่อหนึ่งเหือนอ่าก้อยกล่าวว่าขาเจ้าต่อสู้อยู่ในลูกเหรียญมาในข้าวตังสี่วันยาวข้าวตังสี่วันยาวเล็กตึกกันอําไรลือ,อไรเศร้าอยู่ไว้ในหูเหรียญอยู่ไว้ในลูกอันขาเจ้าขุดไว้นั่นตอนตาเต้อําไรขึ้นเติมหมัดเจ็บขึ้นหมากกอง ฮ้าฮ <speaking> ้าจื่อคือเหลียวกันนั้นเขาเจ้าก็คัดใส่แก็ดขี้เฮกังอาศาเขาเจ้าเตรียมตีเตรียมทนตอนตาติเปญโฮลงตื้อตาเฒ่าโฮลงวันเมืองเฮาโฮลงตื้อคือเฮาเนี่ยย้อนเบอร์เซ่นนั้นแลคนเมืองใต้อาคานี่ได้ป้องใส่ทัดสร้างหันแลงหลูหมอค่อนแฮงกันเหียวคนเมืองใต้พวกเจ้าเราเขาอันเฮาขามาลาดอยู่จะไหนอําจิวาจังในปาติไม่ชุงจิงใด๋กวยกะว่าหลายเฮ็ดเขาเจ้านั้นได้เฮาขายอมทําบําใด๋หลายเฮ็ดเขาเจ้านั้นได้ก็ มีพยานกันยันฉิกเสเลตึกคึนลึกเนือซือคือเจ้าก๋าวก๋วยซ้ําตีคือให้พยานลีเนาะขากว้างใหญ่มาซ้ําตีเฮ็ดคือให้คนเมืองดาวขาพร้อมห่มกันมาซ้ําตีเฮ็ดคือให้ชื่อคือดาวขาและก็เขียนมาย้อนบ่จังนั้นแลคนเมืองดาวขาก็ลีว่นนําๆอยู่ลีปองใสนําๆอยู่ลีเข้าใจนําๆอยู่ในขาเนาะพอเฮาขามาตวยยาวะติลีกันยาวะติเกขายก๋วยกะว่าอําหมอเกขายเสียมกะซําหมอเกโตมาก กูกำกูกำและกูปานกูปานและอันไหนแต่ก็เปลี่ยนต่างอันนี้เงินพันแต่งต่างปฏิเมษุสิงห์ได้ตับสิงห์สิงห์ตาห่าติเตอันเขาเจ้าออกคลิปวิดีโอนั่นออกมาเอาซึกหันตายเอาขาหลายก่อหลายเจ้าออกมาลาดนั้นบางเผ่าก็ตีเปลี่ยนการแต้มเสลและตี๊กใสลาดตอมบางเผ่าก็ตีเอากวนเข้ามานงซึกโคละโคซึกโคหลายเสลออกมาลาดก็เป็นไรบางเผ่าเป็นโคหลายตีอยู่ก็เป็นไรอยู่ก้อยก็ว่า เป็นโคลาตสอตากเจ้าในมือยตกอยู่ในหลับอยู่เน้อข้อยู่ใต้ยำมืออันตึกอยู่ในพี่เขียนอยู่นั่นติลาดว่าเฮาฮักของเซลขึ้นจึงใต้เออปานเฮงของเขึ้นจึงใต้เออฮักือาเฮาเออฮักองพร้อมเฮาเออฮักสนนเปลี่ยนเฮาเออในตกลาดหลคั่นเนาะกาติลาดว่าโคลาอันกอันเขานุงในกออย่าว่าติใครนุงล ยินจื่อมันก็แข็ยินยาวนครับว่ามื้อเสนั้นก็ซื้อขานะครับก่อนนึงอันนั้นได้ก็เฮาขาปองใส่อยู่ยอนเปเป็นกอาก่อนนึงยอมจุ่นอ่ายอมจุ่นันเปนยับคัเนาะยอมจุ่นันเปนยับก้อยก็ว่าอําเหลออําเหลอตังขอทีสั่งอันเปินวางแผนอําเหลอกวนอันใจใเมือกใจเรื่องเสเตียกเตียงให้ลาดเลยกเลยลาดกว่าเอออําหันลีลาเฮ็ดของของเสียวขึ้นถึงใต้อ่าห้องตังยแถมก็อําปันส่งมาตัง่แถมเสียมก ซัมไบปิ time, day, ๊กเปียดจากลาดเซอำเภอห่างกวนมาแล่เขาเจ้าละย่อมแคกว่านี่อันนั้นแต่ก็มันเป็นความเอาตู่รถตอนดาเขาเจ้าเฮาขาวก็ปองใจอยู่คั่นเอาสั่งว่าเป็นโคไลเต้สั่งอำชัยโคไลเต้เซเปียนกวนในปติมัยชุมสิ่งใต้ก่อละก่อหนึ่งเซมันงโคไลก่อติสั่งเป็นละอยู่อันนาให้กวนเมืองใต้เฮาเขาว่นลึกๆว่นน้ำๆใส่กำคั่นเอาเอ่ออันเหลียนในปုတ်เหลียนปอกเหลียวให้ก็เฮาติยุ่มอยู่เหลียนต้องสองปอกก็เฮาติยุ่มอยู่ เลียนแทงสามปอกได้เข้าเป็นก้นเงยเอวอย้่นเปื้อเส้นังเลยก้นเมืองใต้ผู้ฮักเจา้าเราเขาเขาก็ว่าเขาเจ้าก็ว่าเขาจะมีเปลืองเหมือนเส้หน,นังเจ้าหานพวองหานเขาเจ้าก็เขาเจ้าว่าเขาจะมีเปลืองเปลืองได้มีอยู่กล้วยกาว่าเขาจำเฮ็ดจำเปลืองได้มีอยู่ในลิกเตียมมาอยู่กล้วยกา,าว่าเขาจำอ่านยิบเสจทึมว่างยิบเสจทึมว่างในภผยก็เปลี่ยนเขาย่อเหมือนเส้หน,นังขิงกลางขิงเหี้ยเขาเขาก็เขาเจ้าก็มีเปลืองเออก้นตังวันถอกขามขึ้นมาเป็นขิงกลาง กวนตั้งเอิงทอขามขึ้นมาเป็นขิงเหียงเออป่าวาแคลตายเอาตายลายเฮาซ้ำเตกว่หาตั้งพิติเลยละผาซ้ำเตีเตั้งพิษปัญหาผาุมตลาดลตีเลยซ้ำเตเตีบตัดปัญหาอันไนก้อนเมืองได้ผัวเสียจาเเขาด,ดูเลยวนวัวหลี่ลี่ลนาองกวนเขาขากูกก้อนไมันมีเปืองเหมือนกันหมดเขาเจ้าก็มีเปืองของเสียขึ้นซึงได้ก็มีเปืองปฏดตีมาซึ่งซึงได้เขาก็มีเปือง,ข,ง,งขิงกลางขิเงเหียงเขาขาก็มีเปืองกวนวันก้นเมืองเขาก็มีเปืองอยู่ย้อนเานน้เเลยปืง่่อว เปงืงข้าใจใจเออในเพราความซส้นหน่ๆหลัวไรพ้วนหลัวไรคึกคุกควน้วนตัวคือหนีเจอคือตายเอาค่ะปานสิปานมาในเขาเจ้ากับโฮมเมืองเขาห้องว่าเมืองนาการเหลียงโฮมเมืองนาการเหลียงเสลเลยวางแผนยญ้าเจอจ่าเท้ามาปียาวเขาถึงยาวถึงข้าวยาเหมือนควนเมืองตายเาค่ะเลือดับซึกตายเาค่ะตั้งสองผ้ายีลายป่องใส่ย้วเผลออยู่ตั้งหลังมันเผลอจันทร์จึกมันไว้อยู่เผลอนอกซ้ายนอกขวาไว้อยู่อันว่านั้น กนเมืองใต้ผัวหักศื้อาเทาขาวนด้วยหลีดีค่าอันเขาเามาตึกขึ้นของเสียวขึ้นซึ่งใต้เสตากว่าก้เลียวกว็กปีน,เนึเลอดใต้ฮักขยในปาติเม้ซุ่มซึ่งใต้ขา้า,า,ขาลู่เซียงวายตายกว่าก้อนหลายก้อนหนึ่งก็เปลี่ยนหมายถึงเจือาเท้าขาวอ่อนอ่อนยาวหมายถึงเจือซาเท้าขาวยบยำยาวหมายถึงเจือคือเ้าขา,ขานั่นเองดวงยาวซึืเข้าขาทั้งสองฝ่ายเลาานะ็ดตึกกันขาวหย,ย่มยังว่าม,มีคนเมืองใต้ก้อนหลายขหันมีเจือคือใต้ข้าก้อนหลายแขหันย้อนเบื้องเจนน พราะว่าคนเมืองใต้ผู้ฮักเสื้อสาเราเขาพ้วนตวยเรียบเพียนตวยทัดสางตวยหลีๆพอน่ะจึงอันเขาเจาลาดว่าอําไตังใจยื้ออําไรตังใเอาตายอันว่านันพี่น้องเขาวนวยเขาดูเขาเจ้าซ้ําลาดว่าย้อนปึบสายซึกเข้าผายากันเสเลยเลยเป็นปังตึกกันกว่าเนี่ยอนนเฮาขาฮู้มาเขาวงในแต่ก็ลาดว่าลูกชายก็เรียของเจ้าซึกปังพาาจอมซึกลงจะปังาเฮาคา มันเจ้าส่งกวนเตียวเงางุ่นวานให้สิเลยสวยส่งหน่วยคอมมันโดอ่าเป็นซึกคอมมันโดซึกเลียดไฟซึกเลียดไผขี่ก้าออกมากําื้อลูกออกตีงางุ่นวานให้เสมาค่าอยู่อํปอหางปอไกลวานนั่นสิแลต้องไกลไปเข้ามาเอาเฮียงึก3ปก็พุกใส่นนสิแลเฮ็ดให้ึกตายาสาวก็หลอดอปหลายกก็ขนอันตายก็ตายหลายกอ่า ยันบ่ซินั่นแลอันนั้นได้ก่อลีไลปองใส่อยู่อันเขาเจ้าลาดว่าอําตังใส่ยื้ออําตังใส่เฮ็ดอําตังใสเวีล้มเปียนในนาซึกเลยเปียนกวเออในอันนั้นมันสว่าเปียนในนากผเลียวคั่นเนาะอันยอมก็ยอมยาอันตายก็ตายยากกว่าําคปกเอาคนตายสมาัดความก็เปลี่ยนมายานเนันแลคนเมืองใต้ผู้ฮักื่อสาเราเขาลีไลเลียวเพียนนําีไลปองใส่นําคั่นเนาะเขาก็อยู่ในเเลยนไตึกซนปกึงปัน กวนเมืองใต้เฮาเขาพวกเสือสารข่ามังก็มังเซาอันยามปันแห้งในของเสียวขึ้นจิงใต้สู่เจ้าก็มีอ่าอันใจ่ตัก็ก็ติมีทางนําขะเนาะย้อนเปือหลหันซึกใต้เฮาค่ะลาดว่าย้อนดังจ่อยแถมก็โคหลายอํามาจ่อยแถมจ่อยอําจ่อยแถมเสมกาก็อันอํายอมให้ปันยุคมือนั้นยังเอากล่องสักคือยื้อเปียดกวนเข้าทาง2กอลูกกวนในคําว่าสังว่าเอาสังว่ามันเจ้ายังยังสังว่าซึกอขาเนาเขา ยังตึกหลั่นกองจากเคยอะไรอยู่ว่าในสิงมันเตยยื้อขึ้นกวนมันยันเปิดสังผู้เขียนเพื่อมาคอบหน้าหอบหลังในเพราะว่ามันยังตึกยิบไรกองจากเคยอยู่นั่นมันเตยตึกเป็ดยื้อเป็ดหันกวนเตยมาเฮ็ดหายในมุกจุ่มเขานั่นอยู่ยาวกล้อยกาว่าในข่าวออกมาเกตุลาว่าขึ้นยื้อขึ้นกวนเขาในมันเฮ็ดถือก็ตืนเปลี่ยนความไรค่ะตืนเปลี่ยนความไรกองจากเคยในสังวายื้อในมันยกย่อยม่วเดียวค่ะกองจากเคยประว่าหลันก่อนในสำโตเตยผิดพลาดหพรว่าก็้อยในเปลี่ยนกว่าไรอยู่ห้า กวนเมืองใต้ผู้ฮักเสื้าเราเขาทัดสางด้วยดีๆค่ะทัดสางด้วยดีๆว่นด้วยดีๆว่นด้วยคึกๆวนด้วยลึกๆสิกรรมกนเมืองใต้ผู้ฮักสาเราเขาสังว่าก่อไหลยังไปปองใสยังตึกยุ่มยาว่าปาติมสิงใต้ตับสิงใต้ค่ะเหตุการณ์ปันตากนเมืองอยู่เตบ่สิงให้สเจ้ารีบเฮ็ดทัดสางด้วยเขาเจ้าตึกกันติไหลตึกไผเมื่เป็นขาวยามนูลตึกกันทั้งนใคัน่าวยามนูลตึกกันทั้งผู้เขนอกเมืองทใคัน เฮ็ดสางแล่สมารตึกขึ้นไต้อันวันนั้นเขาเจ้าขับจางา้อย่วันเมื่อไงกวนหลวงเขากินเงินจางที่พอยู่วันเมื่อไงย้อนเบนอร์เจนแหละกวนเมืองไต้เฮาเขาผู้หักเสือสาเท้าขาวว่นด้วยดีๆคขาเปลืองได้อยกันกูเมืองเยาวเปลืองได้อจกันกูคือเยาวกึดคือไตเท้าขาวคือเหลียวตึกไหลตึกกันกึดคือไต้เทาขาคือเหลียวตึกไหลยื้อกันข้าวยำมในกวนเมืองไต้เท้าขาวไปน้าผู้เหี่ยงมันข้าวยำไในซึกไต้เทาขาไอะไรกินจางน้อนกัดข้าวยำมในกวนซึกไต้เาขาทตั้งสอง่ายไคขำหินขำยุ่งอยู่ในเถื่อน ตีนอนก่อนอนอยู่ในลูกเปียไปขะยาวคําขึ้ในย้อนเบอจังนั้นแลคนเมืองใต้ผู้ฮักจุตาเราวันกันเรเพทัศน์หลีปอเฮาอําจอยกันปปอเฮาอําจอยกันยุกปหอมจอยกันยป้อจอยกันหปอจอยกันหามบ่ได้จริงการือสาเาขานั้นมันจังเปยนองหยาบกวันมื้อนาย้อนเบอจังนั้นลยุ่มยามว่าึกในปาติไม่สูงสิงใต้โหปากใน80ตืนฮักในือสาวเมืองือคือขาอยู่ หรือชาวปูนั่นเองเหตาสุนโตเหตันาขึ้นเหตาลูกหลังนั่งมีเหตันาขึ้นแต่ยี่เขาไกว่เนี่ยเฮาขาดทัดแซงทัดเซียงหันเลี้ยงยาววันเมืองนข้าใหญ่ก้นเมืองใต้เขาเขาหมอป่องเสืออัมวาอยู่ปอดทองปอดดอกปอดจานกับเย้าก้นเมืองใต้เขาเขาปนด้วยหลีหลีเรียบเพี้ยนด้วยลึกๆเสรษฐกิจค่ะสังว่าหักเจรจาทักวันเมืองอยู่ดีวยเหตสังเลยกว่าเอาก้นเมืองนาคาเลียงเขามายื้อขึ้นซึกใต้เขาขละอันเขาลัดนั่นลัดความไต่เลยความขี่ย้อนเบื้องนั้านั่ มันปองว่าเขาเอากวนนอกเมืองใส่ได้มาตึกขึ้นกวนในเมืองนั่นก็ผิดใหญ่ผิดหลงแล้วเอาชื่อคือเจ้าเก่าขึ้นได้ตึกขึ้นชื่อคือเจ้าเก่าก็ผิดใหญ่ผิดหลงแล้วย้อนเบิดเสียงนั้นอานกวนเมืองใต้เฮาเขาหยุมผิดหยุมเปิงมาปียาวเข้าซินั่นก็อําสิตังผิดจุเจ้าเฮาค่ะย้อนเปือเฮาค้ำเล็บเพียนได้หลายเปียนมากวยเป็นตียุบยาวมาค่ะกวยกวยก็ว่าอําสิตังผิดเฒ่ากวยก็ว่าวันมื้อนั้นแห่เฮาขากวนเมืองใต้หลีเล่ปองใส่หันหลีเล็บเพียน ไฮฮูหันดวนตออันเปลี่ยนมาปัญหาลองใต้อำพร้อมกันได้มันอ๋มสิความกากกว่านั้นหลาดในออนไลน์กวยลองแต้มพร้อมกันได้อ๋มสิความกากคนเมืองข้ามฮูกันเมืองกวยมันเป็นย้อนเปือว่าเปิ้นปิขูปิกตาเฮาขามาปียาวเข้าถึงต่อถึงวันมื้อไหถึงคายามันเฮาขาหูปางตาแลงลีและหางเนยายไลทิผิดายไลถูกังว่ามันถูกอยู่บ่ึงเฮาขนเมืองใต้โลลออนกันจกมังว่าผิดเจ้าเลตึกออนกันย ติก่อนกันยองติก่อนกันอ้ำอยู่ก็ปองว่าเฮา ng ữ, อั่นว่านั้นได้ก็อ้ำใครว่าข้างนอกก้อยกะว่าเฮาววดน้ําตันเขาติเลยว่าซังน่ะอยู่ย้อนเบิดซังนั้นคนเมืองใต้ผู้ฮักชื่อเจ้าเราขาค่าําขึ้นคําหม่นเลยข,ขึ้นน่ะได้ก็ข่าวยามันก็ลึกเจ้าขั่นเนาะข่าวยุ่มยามว่าเสียงอันข่าวลั่นอยู่กูว่านายติต้องอุกมาเข้าใจผู้เจ้าเสียเลยเตววนเหลียบเพียนทะสร้างด้วยอยู่การข่าวนั้น เดตวยอันเปิ้นเฮ็ดก๋วยแหมไลเตถอมมันเปิ้นลาดก๋วยแหมเปียนย้อนเบอจังนั้นแลหลูไลใจ๋มาก็เอาป้ายหมอตางวันเจ้าเก่าเซอันฮักเน้อชื่อคือวันเมืองเจ้าเก่านั้นทัดสร้างทัดสร้างตวยลีลีงามๆอยู่ย้อนเบอจังนั้นแลคำมันได้ขึ้นในย้อนในผักปั่นพี่น้องผู้ฮักสิเจ้าเราเขามีจังนั้นซิเลไฮลีเปียนทัดสร้างลีลีสิกำไม้สูงกันกูก็กูเจ้าสิกำขาไม้สูงขา